ในมุมมองของการลงทุนบริษัทที่กำไรที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะปรับตัวได้ดีนะครับผมตัวอย่างธุรกิจท่องเที่ยวช่วงโควิด -19 นะครับหลายๆโรงแรมเนี่ยเลือกที่จะไม่ lay off คนด้วยเหตุผลที่ว่าการ lay off มีผลต่อรายได้ของคนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับโรงแรมเหล่านั้นเองเลือกที่จะแบกรับต้นทุนทางสังคมเหล่านี้ให้ผ่านพ้นโควิด -19 ไปได้นะครับโรงแรมเหล่านี้มีการฟื้นตัวปรับตัว ได้เร็วกว่าเพื่อนเพราะไม่ต้องมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นใหม่กำไรก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่านะครับราคาหุ้นไม่ต้องพูดถึงปรับตัวขึ้นมาทำสู่ระดับ New High ก่อนช่วงโควิด -19 ด้วยซ้ำนะครับ คุณลักษณะของการเลือกหุ้น ESG เนี่ยมันจะเหมือนกับหุ้น Quality นะครับเวลาช่วงเวลาที่คนสับสนไม่แน่นอนคนอยากหาหุ้น Quality ดังนั้นกับบริษัทที่มีเรื่อง ESG เข้ามา integrate ให้กับการดำเนินธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยถ้าในมุมมองในมิติเรื่องการบริหารความเสี่ยงทางบริษัทเองทางผู้ลงทุนเองถ้าเราหลบบริษัทที่ มี ความบกพร่องทางด้านตรงนี้ได้บ้างเนี่ยพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็น่าจะ outperform ตลาดได้ดีไม่มากก็น้อยครับซึ่งตัวนี้ภาพมันเริ่มชัดขึ้นเราเห็นการ outperform ของหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech ซึ่งกลุ่ม tech เนี่ยเป็น subset หนึ่งของการสร้างสิ่งเรียก well-being ความสะดวกสบายให้กับคนอันนี้ยกตัวอย่างหรือแม้กระทั่งกลุ่ม healthcare ที่เป็นการลงทุนเพื่อตอบโจทย์นวัตกรรมในเรื่องของการแพทย์
การพิจารณาปัจจัย E S หรือ G เนี่ยมาร่วมในแง่ของตัวการพิจารณาเลือกหุ้นหรือเลือกสร้าง portfolio ด้วยนะคะในแง่ของตัวผลตอบแทนเนี่ยเราจะเห็นผลในแง่ของตัวระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะคะแต่ว่าในแง่ของตัวความเสี่ยงนะคะเราเชื่อว่าถ้าเราดูเอาปัจจัยทั้ง E S แล้วก็ G เนี่ยเข้ามาประกอบการพิจารณาลงทุนเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงเนี่ยที่โดยเฉพาะความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงเนี่ยอาจจะลดน้อยลงได้นะคะ
ถ้ามันมีข่าวเชิงลบเป็นเรื่องของ governance อันนี้อาจจะต้องแตะเบรกเลยในเชิงของการลงทุนก็ต้อง pause ไว้เลยว่าอาจจะหยุดการลงทุนก่อนรอดูอย่างชัดเจนนะครับหรืออาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ environment กับเรื่อง social นี้เนี่ยเขาคงต้องไปเข้าไปหาความจริงเข้าไปคุยกับบริษัทต้องไป engage กับบริษัทสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะมันจะมีการแก้ไขยังไงหรือมี development อย่างไรในการ screen เบื้องต้นเนี่ยเราใช้ AML ในการ screen ข่าวที่เป็น controversial เหล่านี้ที่มันเป็น เชิงลบแปลงมาเป็น score ลบนะครับตัดคะแนนในของ ESG ของเขาเดิมที่เขามีอยู่เนี่ยแล้วก็ท้าให้ Fund Manager เข้ามาเป็นคนดูว่าเอ้ยในเบื้องต้นถ้าเรายังไม่ได้คุยกับบริษัทเนี่ยเราจะ มีผลกระทบจาก ESG score อย่างไร
เราต้องบอกว่าบริษัทที่คำนึงถึงปัจจัย E S แล้วก็ G ในการพิจารณาดำเนินธุรกิจนะคะ ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถปรับตัวให้กับ เหตุการณ์ภายนอกที่เข้ามากระทบบริษัทได้นะคะทำให้ลดผลกระทบลง แล้วก็รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น อาจจะมีได้รับผลกระทบบ้าง เราคาดว่าในแง่ของตัวการ recover หรือการฟื้นตัวที่กลับมาเนี่ยทำได้เร็วแล้วก็ดีกว่าบริษัททั่วไปที่ไม่ได้เอาปัจจัยด้าน ESG มาคำนึงในการดำเนินธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่ามันสามารถลดความผันผวนในการดำเนินธุรกิจลงได้ค่ะ รวมถึงมันก็จะสะท้อนกลับมาในแง่ของตัว
ค่ะ
ผลตอบแทนในแง่ของตัวหุ้นนะคะ